วันนี้มีจอยไร้สายตัวใหม่นะครับมาแนะนำนะครับ เป็นจอย PC นะครับ จากแบรนด์ บี ท็อป นะครับ แบรนด์ คุณภาพนะครับ ที่ดีที่สุดของร้านนะครับ ตัวเป็นตัว inter brand ที่ราคา น่าจะพอเล่นได้นะครับ ตัวนี้ราคาไม่เกินพันกว่าบาทนะครับ ถ้าเป็นตัวดีของเราที่เอามาใช้ที่เคยขายก็จะเป็นตัวพันกว่าบาทตัวนี้ครับ ตัวนี้คุณภาพจะใกล้เคียงกันนะครับ จะถูกกว่าราคาย่อมเยากว่านะครับ ไม่ถึงพันตัวนี้ ถ้าจะตัดฟังก์ชันบางอย่างออกไปนะครับ ตรงนี้แค่มันจะมีฟังก์ชันที่สลับอนาล็อกกับ D-pad นะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ ก็จะเป็นแบบใช้อนาล็อกกับ D-pad ธรรมดา สลับกันไม่ได้นะครับ ถ้าคนที่เล่นโดยไม่ต้องสลับก็ตัวนี้ก็แนะนำตัวนี้ดีกว่าครับ ราคาจะถูกกว่าเยอะ แต่คุณภาพจะ ใกล้เคียงกันหรือเท่ากันนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ ที่แบบ เป็น inter brand นะครับ มันไม่ใช่แบรนด์ house brand กิ๊กก๊อกที่แบบ ราคาถูกนะครับ ตัวนี้ แล้วหลังก็จะเป็น ปุ่มชาร์จจะเป็นแบบใหม่นะครับ ปุ่มชาร์จไฟ ปุ่ม ยู เอส บี Type C นะครับ ใช้เสียบสายเล่นก็ได้ ไร้สายเล่นก็ได้นะครับ ถ้าไร้สายแล้วก็เป็น ตัวรับสัญญาณตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปที่คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะครับ ด้านหลังเป็นไกปืนนะครับ รองรับน้ำหนัก สองร้อยห้าสิบหก น้ำหนักนะครับ เร่งคันเร่งเบา สำหรับเกมพวกเกมรถแข่งเล่นได้เลยตัวนี้ สำหรับคนที่ชอบเล่นรถแข่งก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ เร่งความหนักความเบานะครับกับเกม อนาล็อกนุ่มมากครับ เพราะว่าเกรดจอยตัวนี้มันทัดเทียมกับพวกจอยแพงๆครับ อนาล็อกนิ่มๆ กดจะ smooth มากนะครับ ที่เปิดก็ง่ายๆก็กด ตรงรูปไฟรูปโฮมจะมีไฟขึ้นมาครับสวยงามครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีไฟนะครับ นี่ครับอยากปิดไฟก็กดตัวนี้ ปิดไฟนะครับ เปิดไฟนะครับ สั่นได้เล่น นะครับ เล่น FIFA ออนไลน์ เกม Steam หรือเกมอะไรก็แล้วแต่ครับที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ครับ เล่นได้หมดนะครับ เล่นท่าได้พิมพ์ไทยได้นะครับ ตัวนี้เล่น FIFA ได้ ครับ ก็มาทดสอบกันในเกมครับ FIFA ออนไลน์สี่นะครับ ก็เล่นท่าได้นะครับ แบบนี้โค้งได้ ใช้อนาล็อกได้นะครับ ก็ตามนี้นะครับ เหมือนกับจอยที่เราขายอยู่แล้วนะครับ ก็เล่นท่าได้เลยทุกจอยนะครับ ไม่มีปัญหาสำหรับเกมนี้ ก็ลอง test ใน FIFA ให้ดูนะครับ เพราะว่าถ้า FIFA เล่นได้เกมอื่นก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะ จอยส่วนใหญ่จะมีปัญหากับพวก FIFA ออนไลน์อะไรพวกนี้ครับเพื่อเข้าไปที่ ซื้อไปแล้วเล่นท่าไม่ได้กดพิมพ์ไทยอะไรไม่ได้ครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ พวกเกม Steam เกมอะไรต่างๆ ก็เล่นได้อยู่แล้วไม่มีปัญหา ท่านจอยตัวนี้นะครับ ใครสนใจก็ไปสั่งไปสั่งซื้อกันได้ในเพจนะครับ สำหรับจอยตัวใหม่ตัวนี้นะครับ